มาเป็นพิธีกรเปิดแม็คโครลำลูกกาสำรวจตลาดซะหน่อย เครื่องเทศเพียบเลยครับที่แม็คโคร ชุดทำพะโล้ก็มีสมุนไพรจีนก็มานะครับ ดูนี่สิครับอะไรครับ โอ้โห อัญชันครับ แล้วก็บรรดาเก๊กฮวยแห้งก็มีนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อันนั้นก็มีดูสิครับหญ้าหวานยังมีเลยนะครับ กระเจี๊ยบมะตูม ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ อบเชยยังมี ส่วนใครที่ชอบปีนต้นงิ้วนะครับ ฝึกกินดอกงิ้วไว้ก่อน มีดอกงิ้วอบแห้งด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ บรรดาเครื่องเทศสารพัดสารพันทั้งไทย จีนฝรั่ง ครบหมดเลยโป๊ยกัก เกากี้ ไม่ต้องบินไปถึงเมืองจีน ก็มีพุทราจีนที่แม็คโครครับ เยื่อไผ่ก็มีนะครับ อันนี้กานพลูยังมีเลยครับ ดูสิครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ย โอ้โห นั่นก็คือลำไยนั่นเองนะครับ มีทั้งลำไยธรรมดา ลำไยสีทอง ลิ้นจี่แห้งก็ยังมีเลยนะครับ ไม่มีตัวจริง มีแต่สำรองครับ มาเป็นลูกเลยครับ หล่อฮังก๊วย คนหล่อชอบกินนะครับ ยี่หร่าป่นก็มาครับ ผักชีป่นมีหมดเลยนะครับ อะไรเนี่ยชงเจียคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ขมิ้นผงก็มีนะครับ ใบเบก็ยังมีเลยครับ ออริกาโนโรสแมรี่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยครับ ออริกาโนมี อเมริกาโน่ต้องไปแผนกกาแฟนะครับ ปาปริก้ายังมีเลยครับ นอกจากนั้นใครชอบเป็นชุดนะครับ ชุดแกงจืดก็มีนะครับ ชุดต้มจับเลี้ยงยังมีเลยนะครับ ชุดตุ๋นยาจีนก็มาครับ ดูสิครับ สารพัดชุดเลยนะครับ ชุดบักกุเตก็มีครับ ไม่ต้องต้มเองไม่ต้องเคี่ยวเองนะครับ ชุดก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็มี แต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือชุดนี้ครับ ชุดต้มตุ๋นย้ำครับ มันคือชุดต้มตุ๋นเหมาะเหลือเกินที่จะไปต้มตุ๋นคนอื่นนะครับ อยากลองดูเหมือนกันว่าชุดต้มตุ๋นมันคืออะไร ว่าแล้วก็หยิบกลับบ้านครับ ไปต้มตุ๋นกันดีกว่าครับ นี่แหละคือแม็คโคร สินค้าครบบริการดีราคาถูก